อืมอืม อืมเห็นเปล่า เออ
ตอนนี้ ทางนี้
อ่า เอาจ้อมจ้อม พร้อมได้ยังอืม ขอไปดิ อืม อุ๊บ เอาตัวนี้ดีกว่าไข่ตัวนี้ง่ายกว่านี่นี่ มาไข่ตรงนี้เออ ใช้ตัวนี้ดิ อืม อืมพอดีเลยเนาะเออ
<laughs> ไม่มีแรง
ตอนนี้ด้วย กัน กุญแจนี้ด้วย
ใช่เปล่า
วันนั้น กุญแจเลื่อน ยกไปยกมาวางบนขาเลิกโยนทิ้งเลย <laughs> กุญแจเลื่อนใหญ่ ไขได้ป่ะไขไม่ได้เลยเนาะ
ว่าไงครับช่างใหญ่ ช่างใหญ่ว่าไง ซ่อมได้เปล่า ฮะ ช่างใหญ่ซ่อมได้เปล่า
ใช้กุญแจแหวนนู้นดิใช้กุญแจแหวน
ช่างหนุ่มซ่อมได้เปล่า ซ่อมได้เปล่า
ซ่อมซ่อม ซ่อมตัวไหนได้ถอดตัวไหนได้
ต่อตัวนี้
ใส่ได้ไหม